ธรรมะยามค่ำ หรือยามแลงมาพบปะกับท่านอีก วันนี้นะอากาศที่วัดก็ ค่อนข้างร้อนนะยี่สิบแปดองศามีลมพัด นะช่วงตอนค่ำก็จะมีลมพัดแรงนะ ซึ่งก็เปลี่ยนแปลงไปธรรมดา บางทีก็มีฝนโปรยๆบ้างนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ <coughs> นี้จะพาท่านมาศึกษาในชีวิตที่ มีความจำเป็นที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้นั่นก็คือ ในหมวดธรรมหมวดหนึ่งที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านี้เมื่อใครก็ตามได้เสพคบ ได้ศึกษาและได้ฟังแล้ว ก็จะเข้าใจ พระองค์ทรงเปรียบว่าเปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำไว้ เปรียบเหมือนจุดไฟในที่มืด เปรียบเหมือนบอกทางแก่ผู้ที่หลงทาง นะแล้วก็เปรียบเหมือนยาถ่าย ของความเห็นผิด นะก็เป็นเหมือนแก้กรรม นั้นต่างๆนานาที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้อุปมาธรรมะของพระองค์มากมาย อย่างเช่น ทรงเปรียบเหมือน <coughs> หงายของที่คว่ำ อย่างเช่นความทุกข์เนี่ย ทุกข์จากเกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันมีมานานแล้ว พระเจ้าจะเกิดขึ้นมาก็ตามไม่เกิดขึ้นมาก็ตามความทุกข์เหล่านี้มันก็มีอยู่แล้ว แต่พระองค์ทรงหงายขึ้นให้เห็นว่าที่เราทุกข์นั่นนะมันมีอะไร ก็เหมือนเราหงายหม้อหงาย กะละมังหงาย กระทะหงายอะไรก็ตามที่มันคว่ำไว้เราหงายออกมาก็จะเห็นว่า อะไรอยู่ในนั้นอย่างเงี้ย ธรรมะเหมือนกันเมื่อเราหงายออกมาเราจะเห็น พระเจ้าว่าความทุกข์มากมายที่มันอยู่ในใจอยู่ใน ในตัวเรานะ แยกออกมาแล้วก็มีสองส่วนคือทุกข์กายกับทุกข์ใจเห็นไหมฮะ ทุกข์กายก็เป็นอย่างนี้นะหิวกระหาย <coughs> เจ็บปวด ถูกทารุณกรรมอดอยากนี่เป็นเรื่องของกายเจ็บป่วยเป็นไข้เป็นโรคเป็นภัยอย่างเงี้ย ทุกข์ใจก็บอกคิดแล้วมันไม่สมปรารถนาอย่างเงี้ย คิดว่าคนนั้นไม่รักเราคิดว่าคนนี้ ดีกว่าเราคนนั้นย่อยด้อยกว่าเราหรือว่าเราดีกว่าเขาหรือว่าเราแย่กว่าเขาอะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ย มันก็เกิดเป็นความทุกข์ใจ คราวนี้ในหลักธรรมอย่างเนี้ยพระองค์ทรงหงายให้เห็น คนเรามันไม่มีอะไรนะ ดินน้ำไฟลมเนี่ยไม่ได้เป็นของใครแล้วมันก็ มีมาอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาบวชทั้งหมดเมื่อฟังธรรมของพุทธเจ้าแล้วจะเข้าใจและบวชหมด ไม่มีใครสืบทอดอายุของมนุษย์เป็นไปไม่ได้นะ พระเจ้าทรงตรัสว่า โอ้ยนะโลกนี้ พุทธเจ้าจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามมันก็มีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายอย่างนี้อย่างเงี้ย เพียงแต่พระองค์ทรง มาบอกมาหงายของที่คว่ำไว้ให้เห็นอย่างเงี้ย เปรียบเหมือนอีกอันหนึ่งเหมือนจุดไฟในที่มืดคนบางคนนี่ หน้ามืดตามัวมองไม่เห็น อย่างเช่นเวลาเราทุกข์มากนะทุกข์เพราะ พลัดพรากจากของรักของชอบใจทุกข์เพราะ พ่อตายแม่ตายสามีตายทุกข์เพราะถูกทรมาน ทุกข์เพราะเป็นโรคเป็นภัยบางทีมองไม่เห็นมืดมัว มืดมนอนธการมองไม่เห็นช่องทางออกอย่างเงี้ย แต่เมื่อได้ฟังธรรมแล้ว แจ้งสว่างในหัวใจเลย อย่างเช่นปตาจาราเนี่ย ร้องไห้มากเลย พูดได้ สามสี่ ประโยคคือ ว่าสามี ถูกงูกัดตายลูกคนหนึ่งจมน้ำตายลูกคนหนึ่ง เหยี่ยวโฉบไป พ่อกับแม่พี่ชายถูกตึกถล่มตาย นะพูดได้แค่นี้ แก้เสื้อแก้ผ้าไปหมดเลยจน ในสุดไปหาพระพุทธเจ้าที่พระเชตวัน คนทั้งหลายก็โอ้ยผีบ้ามานะ แต่พระองค์ทรง ให้สติธรรมแก่เธอว่า น้องหญิง เธอร้องไห้อย่างนี้มาหลายร้อยหลายชาติแล้ว กับการที่เธอต้องพลัดพรากจากพ่อจากแม่จากสามีจาก บุตรจาก ทรัพย์สินเงินทองไงได้สติเลย เหมือนไฟสว่างในหัวใจเลยแจ้งวาบเลย ได้สติขึ้นมา กลับเอาผ้าผ่อนมาคลุมกายแล้วก็ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เนี่ยธรรมะเปรียบเหมือนไฟจุดไฟในที่มืดอย่างเงี้ย หรืออุปมาอีกอันอย่างเช่น เวลาเรากลางคืนนะโยมมันกลัวมาก ถ้าทำไงก็จุดไฟ อาตมาเคย เข้าไปอยู่ในป่า กับ คนสมัยก่อนไปตัดปุ่มมะค่ามาขาย คราวนี้มีแต่เสือมีแต่งู วิธีทำยังไงจะอยู่ในป่า เมื่อเพื่อไม่ให้ช้างไม่ให้เสือไม่ให้งูมาก็ก่อไฟ พอจุดไฟแล้วแสงสว่างไฟมันก็แจ้ง พวกเสือพวกอื่นๆเห็นแสงสว่างเขาก็หนีอย่างเงี้ย <coughs> เหมือนกันเมื่อแสงสว่างแห่งไฟเกิดขึ้นความกลัวก็ลดลงอย่างเงี้ย เหมือนกันเรามีธรรมะเนี่ยก็ความกลัวทั้งหลายก็ลดลง ก็เหมือนกับเรามีดวงตาเห็นแสงสว่างจะเดินไปข้างหน้าข้างหลังก็เห็นชัดอย่างเงี้ย เนี่ยเปรียบเหมือนจุดประทีปในที่มืดนะพระองค์ทรงตรัสว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย หรือเปรียบเหมือนยาถ่าย คนใดได้ฟังธรรมะได้ศึกษาธรรมะถ่ายความเห็นผิดออก ถ่ายความชั่วออก มีแต่รักษาความดีรักษาความถูกต้องอย่างเงี้ย อันนี้แหละ บทธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เพราะนั้นธรรมะจึงมีประโยชน์แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ถ้าเราทั้งหลาย พระองค์ทรงตรัสว่าผู้ที่ชอบธรรมย่อมเป็นผู้เจริญผู้ที่ไม่ ไม่ชอบธรรมเป็นผู้ไม่เจริญ ไม่เจริญในในฝ่ายที่เราจะไปข้างหน้า ซึ่งพระเจ้าทรงตรัสว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ย เราก็เลื่อนจากมนุษย์ก็ไปเป็นเทวดา พอเลื่อนจากเทวดาก็เป็นเทวดาชั้นสูงสูงสูงไปเนี่ยเป็นพระราชาของเทวดา หรือเลื่อนจากตรงนั้นก็เข้าสู่ปราสาท หรือสู่นิพพานอย่างเงี้ยต้องมีการเลื่อนชั้น ไม่ใช่มีชีวิตเป็นคนแล้วตกต่ำเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัย เป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยไม่คุ้มกันเลยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็ขอท่านทั้งหลายจงศึกษาในธรรมะอย่างนี้ และธรรมะเนี่ยมันมีความสงบสุขและเกิดแสงสว่างในจิตใจ จากการที่เราได้ฟังได้ศึกษาแล้ว มันจะไปช่วยขจัดความ ยึดมั่นถือมั่นออกไป มันก็เหมือนแสงสว่างในจิตใจเลยคนบางคนจะฆ่าตัวตายเมื่อได้ฟังธรรมะว่า โอ้พ่อกับแม่ยังรอเจ้าอยู่ พ่อกับแม่ยังรักเจ้าอยู่คนอื่นไม่รักแต่พ่อแม่ยังรักเจ้าอยู่ ได้สติเลย โอ้นึกถึงพ่อแม่นะ อย่างนี้ก็มีนะฮะ นี่ก็เป็นธรรมเหมือนกัน ความกตัญญูกตเวทีรู้จักตอบแทนบุญคุณมารดาบิดา ก็เป็นธรรมเหมือนกันคนที่บอกธรรมอย่างนี้เรียกว่าเป็นคน เข้าใจธรรมนะ เหมือนกับรู้จักขันธ์ห้ารู้จักตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราเข้าใจหลักธรรมอย่างเนี้ยอันนี้แหละเป็นไปเพื่อความ สุขเป็นไปเพื่อความสว่าง อันผู้เจ้าทรงตรัสว่าธรรมะนี้ย่อมให้แสงสว่างทั้งกลางวันกลางคืน ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างแค่กลางวัน พระจันทร์ให้แสงสว่างแค่กลางคืน แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้านี้ให้แสงสว่างทั้งกลางวันกลางคืน มันเลิศกว่านะ อันนี้ก็คือธรรมะอะไรคือธรรมะเอาตัวเราเป็นธรรมะขันธ์ห้าเป็นธรรมะ ตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจเป็นธรรมะ นะ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจใจ ใจคืออะไรนะพอเอาหัวใจมาผ่าแล้วมันก็ไม่มีอะไร มีแต่ถุงเลือดถุงน้ำหนองนะ พระองค์ทรงตรัสไว้ชัดเจนนะว่าจิตก็ใช่มโนก็ใช่วิญญาณก็ใช่เรียกว่าใจ นะใจที่เป็นนามธรรมคือจิตมโนวิญญาณ ความรู้สึกในตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือที่พระองค์ทรงตรัสว่ากิริยาที่รู้แจ้งนั่นแหละเรียกว่าใจ นั่นดูใจให้ถูกนะถ้าใจไม่ถูกเดี๋ยวไปเอา มีดมาตัดดูที่ว่าหัวใจมันเป็นอะไรนั่นก็ไม่มีอะไร นั่นกายนี้ไม่มีอะไรคือมันรวมกันประกอบกันด้วยธาตุทั้งสี่มีดินน้ำไฟลมเท่านั้นอย่างเงี้ย ถึงเวลาก็แสดงกัน พอหมดเวลาก็จบกันดินก็ไปสู่ดินน้ำก็ไปสู่น้ำไฟก็ไปสู่ไฟลมก็ไปสู่ลม อินทรีย์ทั้งหลายคือตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ล่องลอยไปในอากาศ หาบุคคลตัวตนไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เนี่ยธรรมะบอกอย่างนี้แล้วก็บอกให้เราไม่ประมาท ไม่ประมาททำยังไงผู้เจ้าผู้ใดก็ตามเจริญอานาปานสติ วันละสามเวลาชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ผู้ใดก็ตามไม่ นั่งสมาธิไม่เจริญสมถภาวนาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีภาวนา ชื่อว่าเป็นผู้ประมาท นะ นะคนประมาทก็ย่อมได้รับความทุกข์นะคนไม่ประมาทก็ย่อมได้รับความสุข เหมือนคนมีสติดี เห็นงูก็ไม่ตกใจแต่จับงูก็จับงูที่หัวไม่จับงูที่หางอย่างเงี้ย อะไรก็ตามถ้าเราตั้งสติดีเนี่ยโอกาสพลาดก็มีน้อยนะ คนตั้งสติไม่ดีโอกาสพลาดก็มีมากอย่างเงี้ย นั่นการมีธรรมะของพระเจ้าจึงเป็น เปรียบเหมือนจุดไฟในที่มืดให้ความสว่าง เหมือนหงายของที่คว่ำ หรือถอนความยึดมั่นถือมั่นออกไปอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีหกท่านนะซึ่งไม่แสดงบนแชทไลน์ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายกลับไปคิด ว่าจริงหรือไม่จริงถ้าธรรมะของพระพุทธเจ้า ให้แสงสว่างทางจิตใจของโยมจริงแล้วโยมก็ประพฤติปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะผู้ประพฤติธรรมย่อมนำมาซึ่งความสงบ และความสุข คนมีธรรมพระองค์ทรงเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนไฟไหม้ขนไก่ ไฟไหม้ยาง ไหม้แล้วมันหดก็หาตัวเอง คนมีธรรมจะหดก็หาตัวเอง หดจนไม่มีตัวตนนะ มันเหมือนไฟไหม้ยาง ไฟไหม้ขนไก่ ตอนแรกก็เหมือนมีตัวมีตน ไอ้นี่ขนนกปีกนก ไอ้นี่ล้อยาง ไอ้นี่ยางวง แต่ไฟไหม้แล้วหดเข้ามา ไม่มีตัว ไม่มีตน ไม่มีสันฐาน ไม่มีรูปลักษณ์อย่างนั้น พระองค์ทรงตรัสไว้เยอะเรื่องไฟ เช่นไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ เห็นไหม มันร้อนนะ แต่ไฟเนี่ยมันร้อนก็จริง แต่มันก็ให้แสงสว่างสำหรับคนที่มีดวงตา ใครที่ตานอก แต่ถ้าธรรมะนี่เป็นแสงสว่างทางตาใน อย่างเงี้ย ในไปสวนโมกเขาจะแจกดวงตา แจกตาธรรมะ อย่างเงี้ย ถ้าเราก็ใจตาธรรมะก็เรียกเรามีไฟ สว่างในหัวใจ ก็ขอโมทนากับท่านที่พูดเข้ามา ขอให้ท่านทั้งหลายจงจุดไฟในหัวใจ ด้วยธรรมะ การเจริญสมถภาวนา การให้ทาน การสมาทานศีล นี่เป็นการจุดไฟให้สว่างในจิตใจ ก็ขอโมทนา ขอเจริญพร